ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลยนะคะ จะบอกว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณจะมีโชคนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อน เงินก้อนที่คุณรอคอยมีโอกาสได้ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่รอคอยข่าวดีอยู่ มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ บางคนนะคะจะเดินทางไปไหว้พระขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไปไหว้พญานาคหรือจะไปคำชะโนดนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพมีปัญหานอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะนะคะ มีเรื่องกังวลในใจค่อนข้างเยอะนะคะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เลขที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ